สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสสวัสดี Mother Day ค่ะ มื้อนี้เป็นวันแม่ของประเทศอังกฤษด้วยค่ะ ป้าปุ๋ยก็บ่มีลูกดอก แต่ว่ามีลูกติดอยู่สองเอ่อลูกติด ลูกติดชายบอกมีสองคน ป้าปุ๋ยก็สิได้ ก็สิได้ของ ก็บ่แม่นหยังดอกได้ดอกไม้ ดอกไม้นี่แหละค่ะ ดอกไม้กับ card นี่ได้ทุกปี สำหรับของลูกเลี้ยงที่เขามอบให้ป้าปุ๋ยเนาะ ป้าปุ๋ยก็บ่รู้คือกันว่าเขาคิดจังใดกับป้าปุ๋ย เขาก็อาจจะให้ความเคารพเฮา ก็บ่จักจังซี่นะ <laughs> ก็หวังว่าหวังว่าเขาสิให้ความเคารพป้าปุ๋ยคือแม่ของเขา นี่แหละค่ะก็สิได้มาสอง card เพราะว่า แฟนป้าปุ๋ยมีลูกติดสองคนก็เลยได้มาสอง card อันนี้ก็สิเป็นของลูกสาว ลูกสาว เขาก็สิ เฮ็ดเองเขา ค่านี่เขาก็สิเฮ็ดเองค่ะ อันนี้ก็สิเป็นด้านในที่เขาเขียน เดี๋ยวป้าปุ๋ยสิอ่านให้ฟังเด้อว่าเขาเขียนว่าอย่างไร เขาสิเขียนว่า To Mommy ปุ๋ย Happy Mother uh, Mother Day Thank you for everything you do for us. Love from Jonah. Jonah คือชื่อ ชื่อลูกสาวของแฟนป้าปุ๋ยด้วยค่ะ and Mali Mali นี่ก็คือชื่อของหลาน ชื่อของหลาน เขามีลูกชายคนหนึ่งค่ะ นี่คือ card ของ ของลูกสาว อันนี้ก็สิเป็น card ของลูกชายค่ะ เอาเบิ่งข้างในว่าเขาเขียนว่าจังได นี่แหละค่ะ เขาสิเขียนมันสิโตน้อยแน่ เดี๋ยวป้าปุ๋ยอ่านให้ฟังเด้อ um, To the best stepmom and world's best nanny. Happy Mother Day. With love with a lot of love ว่ามันโตน้อยป้าปุ๋ย เดี๋ยวบ่เห็นปานใด with love uh, with lot of love. Have a lovely day. Thank you for all you do for us. Love always. Robert from Robert. Robert นี่ก็คือชื่อของลูกชาย ชื่อของลูกเลี้ยงป้าปุ๋ยด้วยค่ะ นิโคลานิโคลานี่ก็คือชื่อลูกสะใภ้ค่ะ and boys กับหลานหลาน กับหลานหลานค่ะหลานอ่าลูกชาย ลูกลูกลูกชายของ ของแฟนป้าปุ๋ยจะมีลูกลูกชายสามคน ตาบ๊อบก็สิมี มีหลานชายสี่คน จากลูกชายสามคนจากลูกสาวคนหนึ่ง มีแต่ผู้ชายล้วนๆ นี่แหละค่ะ วันแม่ป้าปุ๋ยก็สิได้ทุกปีจากพวกเขา ก็สิได้ดอกไม้กับคาดนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ กะ ก็บ่รู้ว่าเขาคิดจังไดกับป้าปุ๋ยเนาะเพราะว่าป้าปุ๋ยก็ดีกับเขาจังซี่นะมีหยังก็มีหยังก็ให้เขามีหยังก็แบ่งปันให้เขา อ่าเขาก็เลยอาจสิเคารพป้าปุ๋ยในส่วนนี้ก็ได้เพราะว่าป้าปุ๋ยบ่เคยบ่คิดเคยคิดว่าเออเขาเป็นลูกเลี้ยงเด้อ อีหยังจังซี่นะป้าปุ๋ยก็บอกเขาเสมอว่า อ่าฉันฮักพวกเธอคือจังคือจังพวกเธอเป็นลูกของฉันเด้อป้าปุ๋ยก็บอกป้าปุ๋ยก็บอกเขาตลอดจังซี่นะ นั่นล่ะเขาก็สิรู้ ก็ป้าปุ๋ยก็ดีกับเขาเนาะก็หวังว่าเขาสิดีกับป้าปุ๋ยตลอดไป เคารพป้าปุ๋ยตลอดไป นั่นแหละ นั่นแหละค่ะวันแม่ก็บ่มีหยังหลายวันแม่ของประเทศอังกฤษก็บ่มีหยังหลายป้าปุ๋ยก็ภูมิใจอยู่ว่าเออ อ่า ในชีวิตหนึ่งก็ได้ได้รับสิ่ง สิ่งดีๆได้รับ อ่าได้รับความเคารพจากจากลูกเลี้ยง นะถึงสิว่าแม่นลูกเจ้าของ ลูกในไส้ ก็ฮักเขาคือจังลูกเจ้าของนี่แหละฮักหลานฮัก ฮักพวกเขาทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ นั่นแหละจังใดกะ ป้าปุ๋ยกะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีเท่านี้แหละค่ะมื้อนี้ป้าปุ๋ยรู้สึกว่าสิเป็นวินวินจังใดบุเพราะว่า อ่าอยู่กับตรงนี้หลายจังซี่นะเป็นวินวินก็จัง <laughs> ก็จังสิบ่สบายนี่แหละ <laughs> นั่นล่ะค่ะเดี๋ยวจังใด ป้าปุ๋ยกะขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเพียงเท่านี้เนาะค่ะถ้ากดอ่าถ้าชอบคลิปนี้ค่ะถ้าชอบคลิปของป้าปุ๋ยก็ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดกดถูกใจให้นำด้วยค่ะ อ่าเพื่อสิเป็นกำลังใจให้ป้าปุ๋ยในในการทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ อ่า ป้าปุ๋ยก็ ก็ก็ฝากบอกอ่า เพื่อนๆที่ที่มาคอมเมนต์อ่าใต้คลิปป้าปุ๋ยถึงป้าปุ๋ยสิตอบช้าป้าปุ๋ยก็ตอบเด้อค่ะเพราะว่าป้าปุ๋ยก็มีงานประจำนำเนาะก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดจังซี่นะ นั่นแหละเดี๋ยวจังใดป้าปุ๋ยก็ตอบหมดทุกคอมเมนต์ล่ะค่ะก็สิ ก็สิ ก็สิให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ล่ะค่ะ ขอบคุณที่ที่ที่ติดตามคลิปป้าปุ๋ยด้วยค่ะ กะจังใดกะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ